ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ สามห้าสอง ตะปะนิยะ หมายถึงที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน ชมรมบ้านธรรมะมสพ อกุศลธรรมทั้งหลายเป็นสภาพธรรมะที่ไม่ดีงาม ผู้ที่ไม่เห็นโทษของกิเลสอกุศลเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเป็นปกติในชีวิตประจำวัน คิดว่าทำผิดบ้าง ทุจริตบ้าง นิดๆหน่อยๆ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร แต่ความเป็นจริงแล้วกระทำที่ไม่ดี ไม่ว่ามากหรือน้อยก็ไม่ดีอย่างแน่นอน เพราะขณะนั้นเป็นการสะสมอกุศล ซึ่งจะต้องให้ผลที่เป็นทุกข์ เป็นโทษในภายหน้า และที่สำคัญอกุศลที่มีกำลังเป็นโทษเป็นภัยใหญ่ ก็มาจากการสะสมไปทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งจะประมาทไม่ได้เลย การมีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาพระธรรมเท่านั้น ที่จะเป็นไปเพื่อความเข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ทำให้รู้ว่าอะไรเป็นคุณ อะไรที่เป็นโทษ อะไรเป็นประโยชน์ อะไรไม่เป็นประโยชน์ แล้วก็มีความละอาย มีความเกรงกลัวที่จะละในสิ่งที่เป็นโทษ กระทำแต่สิ่งที่ดีงาม ขัดเกลาอกุศลของตนเอง จนกว่าจะถึงความเป็นผู้ดับอกุศลประการต่างๆได้ในที่สุด ซึ่งกว่าจะดำเนินไปถึงตรงนั้นได้ ก็ต้องอาศัยกาลและเวลาอันยาวนานในการอบรมเจริญปัญญา เพื่อความเข้าใจธรรมะยิ่งขึ้นและไม่ประมาทในอกุศลแม้เพียงเล็กน้อย ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสพขอเสนอคำว่า ตะปะนิยะ หมายถึงที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน หรือเหตุที่นำมาซึ่งความเดือดร้อน แสดงถึงความเป็นไปของอกุศลธรรมทั้งหลายเท่านั้น ที่เป็นเหตุนำมาซึ่งความเดือดร้อน ไม่นำมาซึ่งประโยชน์สุขใดๆเลย เพราะถูกอกุศลธรรมครอบงำ จึงทำดีไม่ได้ และทำแต่สิ่งที่ไม่ดี ซึ่งจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความเดือดร้อนเท่านั้น ข้อความในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอิติวุตกะตปนิยสูตรแสดงความเป็นจริงของเหตุที่นำมาซึ่งความเดือดร้อนดังนี้คือ ดูกละภิกษุทั้งหลายธรรมะสองประการนี้เป็นเหตุให้เดือดร้อน สองประการเป็นไฉน ดูกละภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่ได้ทำความดีงามไว้ไม่ได้ทำกุศลไว้ไม่ได้ทำบุญอันเป็นเครื่องต่อต้านความขลาดกลัวไว้ทำแต่บาปทำอกุศลกรรมอันหยาบช้าทำอกุศลกรรมอันกล้าแข็ง บุคคลนั้นย่อมเดือดร้อนว่าเราไม่ได้ทำกรรมอันงามดังนี้บ้างย่อมเดือดร้อนว่าเราทำแต่บาปดังนี้บ้าง ดูกละ ภิกษุทั้งหลายธรรมะสองประการนี้แลเป็นเหตุให้เดือดร้อน ชีวิตของแต่ละบุคคลที่ดำเนินไปในแต่ละวันในฐานะของบุคคลผู้ที่ยังมีกิเลส หรือเครื่องเศร้าหมองของจิตนั้น เป็นไปตามการสะสมอย่างแท้จริงซึ่งมีทั้งดีและไม่ดี ที่กล่าวว่าดีก็เพราะธรรมะฝ่ายดีเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่เช่นมีความศรัทธาหรือความผ่องใสแห่งจิตมีสติหรือความระลึกเป็นไปในกุศลธรรมมีหิริหรือความละอายต่อบาปมีโอตัปปะหรือความเกรงกลัวต่อบาป มีอโลภะความไม่ติดข้องอโทสะความไม่โกรธเป็นต้น ส่วนที่กล่าวว่าไม่ดีก็เพราะอกุศลธรรมมีโลภะโทสะโมหะเป็นต้น ทั้งหมดเหล่านี้เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่นั่นเองซึ่งทั้งหมดก็เป็นธรรมะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน หาความเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนในสภาพธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งไม่ได้เลย ซึ่งถ้าไม่ได้ศึกษาพระธรรมไม่มีทางที่ความเข้าใจถูกเห็นถูกจะเกิดขึ้นได้เลย ชีวิตของผู้ที่ไม่ได้ฟังพระธรรมไม่ได้อบรมเจริญปัญญาก็ดำเนินไปอย่างผู้ที่ไม่มีปัญญาดำเนินไปด้วยความประมาทมัวเมาไม่เห็นโทษของอกุศลไม่เห็นประโยชน์ของกุศล จิตใจมีแต่จะคล้อยไปในทางที่เป็นอกุศล พอกพูนกิเลสทำให้สังสารวัฏยืดยาวต่อไปอีก เป็นผู้เสื่อมอย่างที่สุดเพราะไม่มีปัญญาที่เข้าใจความจริง ทั้งๆที่รู้ว่าในที่สุดแล้วก็จะต้องตายแต่ก็ยังประมาทอยู่เพราะไม่เห็นคุณของกุศลและไม่เห็นโทษของอกุศลนั่นเอง บุคคลประเภทนี้ย่อมเดือดร้อนทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าเดือดร้อนทั้งในขณะที่อกุศลเกิดขึ้นและเดือดร้อนเมื่อถึงคราวที่ได้รับผลของความไม่ดีที่ได้ทำไว้ โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย ในทางตรงกันข้ามของชีวิตผู้ที่ได้ฟังพระธรรม ได้อบรมเจริญปัญญา ดำเนินชีวิตไปตามปกติถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ดับกิเลสอะไรเลย อกุศลจิตเกิดขึ้นเป็นปกติธรรมดาแต่ก็มีปัญญาที่ค่อยๆรู้ขึ้นเข้าใจขึ้นในความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏว่าเป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริงเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป พร้อมทั้งเห็นโทษของอกุศลที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงแล้วมีความละอายมีความเกรงกลัว ที่จะถอยกลับจากอกุศล ขัดเกลาให้เบาบางลงซึ่งทั้งหมดทั้งปวงต้องอาศัยการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรม เริ่มด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง บุคคลผู้ที่มีโอกาสได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาแสดงไว้ต้องเป็นผู้ที่ได้สะสมศรัทธาเห็นประโยชน์ของพระธรรมมาแล้วในอดีต แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่าสะสมอกุศลมามากมาย ด้วยเหตุนี้จึงต้องเป็นผู้ที่ตรงจริงใจมั่นคงแม้แต่การเป็นผู้ศึกษาพระธรรมก็เพื่อขัดเกลาละคลายความไม่รู้ความติดข้องต้องการความเห็นผิดเป็นต้น ไม่ใช่เพื่อลาภสักการะสรรเสริญ และการที่จะขัดเกลาละคลายได้ก็ต่อเมื่อรู้ความจริง บุคคลผู้ที่มีสติหรือการระลึกเป็นไปในกุศลนั้นก็จะรู้ว่าอกุศลนั้นเป็นสภาพที่น่ารังเกียจ ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนโดยส่วนเดียวแล้วเกิดหิริความละอายในอกุศลนั้นมีโอตัปปะความเกรงกลัวแม้ในอกุศลนั้นด้วยเพราะไม่มีใครสามารถที่จะเอาอกุศลที่สะสมมาในจิตของตนเองออกไปได้เลย นอกจากปัญญาที่ค่อยๆจะเดินขึ้น เมื่อเข้าใจถูกเห็นถูกอย่างนี้ก็จะเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของการเข้าใจพระธรรม และรู้จุดประสงค์ของการศึกษาพระธรรมว่าเพื่อขัดเกลาละคลายอกุศลของตนเองซึ่งมีเป็นอย่างมาก การฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมให้เข้าใจและเห็นโทษของอกุศล จึงเหตุจึงเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้กุศลเกิดแทนอกุศลได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าไม่เห็นโทษของอกุศลก็จะเดือดร้อนเพราะอกุศลที่เกิดขึ้นและจะพอกพูนอกุศลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นจึงแสดงให้เห็นว่ากุศลเกิดขึ้นได้ตามเหตุปัจจัยโดยอาศัยความเข้าใจ และการเห็นโทษของอกุศลที่เกิดจากได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวัน พระธรรมเป็นเรื่องที่ละเอียดเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งและทุกคนก็รู้ว่าชีวิตสั้นมาก จะจากโลกนี้ไปได้ทุกขณะ เย็นนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีค่าที่สุดประโยชน์ที่สุดคือได้เข้าใจถูกเห็นถูกซึ่งมาจากการได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง และเข้าใจ พระธรรมก็จะเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลนำพาชีวิตไปสู่ความดีทั้งหลายทั้งปวง ไม่นำมาซึ่งความเดือดร้อนใดๆเลยแม้แต่น้อยเป็นที่พึ่งในชีวิตได้อย่างแท้จริง จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ตปนิยะ หมายถึงที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ด วันเสาร์ที่สองกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก